หิวข้าวอ่ะ เสร็จแล้วไปไหนต่อ ก็ก็ถ่ายใช่ปะ
ต้องวนไง แล้วก็กลับ
ก็ถามเกี่ยวกับละครเป็นหลักก่อนนะนะว่าวันนี้มีทำอะไรบ้างแล้วก็รับบทบาทอะไรบ้าง
อ๋อ
เน้นเน้นละคร
ค่ะก็ชื่อเพลงขวัญนะคะ รับบทเป็นโนราค่ะ
พิมพ์ค่ะ รับบทเป็นอิงออนค่ะ
แล้วแล้วเอ่อบทบาทแต่ละคนน่ะเป็นยังไงบ้างเท่าที่พอพูดได้
อ่าก็เรารับบทเป็นเด็กสิบแปด อายุสิบแปดค่ะยัง
ที่หน้าเราก็อย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ ซึ่งก็จะรับบทเป็นเอ่อเด็กเรียนนาฏศิลป์เป็นนางรำค่ะ ก็จะตามหาพ่อเออใช่
ใช่ เป็น ถูกต้อง แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ที่จะช่วยตลอดว่าแบบ ถ้ามีเรื่องอะไรก็จะเป็นคนนี้ที่จะอุดรอยรั่วให้ทั้งหมด
แล้วคิดว่าบทแตกต่างแตกต่างจากเรื่องก่อนๆไหมเรื่องเนี้ย
ก็แตกต่างเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นแนวละครแบบเมโลดราม่าแบบดราม่ามากก็แบบแล้วก็แต่ก็เข้มข้นมากๆเหมือนกันค่ะก็ดราม่ามากๆแล้วก็มีรำด้วยค่ะเรื่องนี้ซึ่งเรื่องอื่นๆก็จะไม่ได้รำแต่เรื่องนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ต้อง
เรื่องเรื่องแรกแรกเลยที่รำเยอะขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วเราสองคนก็เลยต้องแบบเรียนรำกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้ได้สัมผัสเกี่ยวกับมโนราบ้างไหมกับวัฒวัฒนธรรมทางใต้อะไรเงี้ย
ๆ ค่ะ
ได้ได้สัมผัส
เพลงไม่เคยรำโนราแบบจริงจังขนาดนี้มาก่อนใช่คือคือเพลงเป็นสาวใต้นะแต่ว่าแบบไม่เคยได้ดูโนราแล้วก็คือเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้จักวัฒนธรรมของโนรามากขึ้นค่ะแล้วก็หวังว่าคนดูก็จะได้เห็นตรงนี้เหมือนกัน
แล้วรำยากไหมมโนราที่รำยากป่ะ
ยากมาก
ก็ไม่ง่าย
มากๆสำหรับพิมอะคือยากมาก
ใช่
เพราะว่าพิมไม่เคยรำมาก่อน ไม่เคยดูเลยด้วย เราก็เลยต้องมาแบบ เออ ฝึกให้เราสามารถทำได้จริง ๆ เพราะในเรื่องคือเราเป็นนางรำมืออาชีพ อย่างเงี้ยค่ะ
มีครูอาจารย์อะไรสอนไหม
อะไรนะคะ
อาจารย์ครูครูครูสอนอ่ะ
ครูสอนค่ะใช่เป็นครูเป็นครูนาฏศิลป์จากกรมกรมศิลป์เลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่
แล้วแล้วสนยุทธอะช่วยอะไรได้บ้างสนยุทธ
อะไรนะคะ
ไม่ไม่ใช่สนสนอ่ะ
พี่สน
สนสน
พี่สน
ก็
เออสนช่วยอะไรได้
อ๋อพี่สนพี่สนก็
ช่วยเกี่ยวกับแบบ
เขาจะช่วยชมมากกว่า
เออ เขาจะช่วยชม ช่วยให้กำลังใจ
ช่วยให้กำลังใจแล้วแบบสวยได้แล้วดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าพี่สนก็จะมีแบบว่าใน ในบาง บางซีนบางเซตเนอะ ที่พี่สนก็จะดูความถูกต้องของการวางพานการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนใต้แล้วก็รู้ศิลปวัฒนธรรมใช่
เป็นลูกหลานของโนราเลยใช่
พี่เพลงมี
มีค่ะมีมีนิดหน่อยค่ะแล้วก็แต่ก็ยาวอยู่ใช่ คือจริงๆคือ คือจริงๆ เขา brief แบบเอาอารมณ์อะค่ะ แล้วที่เหลือเดี๋ยวก็คงไปปรับกัน อีกทีนึงค่ะ
แล้วบรรยากาศกองถ่ายอ่ะเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่ location แบบไหนอะไรเงี้ย
โอ้ location ของเราก็แบบด้วยความที่เป็นละครพีเรียดซึ่ง location ก็จะต้อง ไกลแล้วก็แบบ คือต้องหาแบบ location ที่แบบว่าเป็นพีเรียดอะค่ะคือถ้าให้พูดว่าเส้นสุขุมวิทเส้นอโศกนี่คือเราไม่ได้
ไม่ได้ไม่มีเลย
เราไม่ได้มาเลย เราจะไปแบบคลองสิบสองคลองแปด
เท่านั้นเราจะไปไกล
ไปแบบบางไทรน้อยอะไรอย่างเงี้ยไทรน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปไกลหมดเลย
แล้วแล้วพีเรียดเนี่ยย้อนยุคไป หลายร้อยปี
สองสี่เก้าเก้าค่ะไม่ไม่เยอะมากค่ะใช่
ใช่ค่ะยุคนั้นเลย
พูดถึงเรื่องการแต่งงานที่มันมันรู้สึกมันยากไหม ตัว
การแต่งกายสวยงามนะคะพิมชอบการแต่งกายในยุคสมัยนั้นมันมันประณีต ชุดแต่ละชุดคือสวยมากๆให้ติดตามในละครได้เลยมันสวยจริงๆ
แล้วต้องแต่งชุดมโนราป่ะ
ใช่ค่ะต้องใส่ค่ะ
แล้วยากไหมชุดมโนรานี่แต่งแต่งยุ่งยากไหมชุดมโนราแต่งกาย
ก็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 ยากค่ะก็ยากก็แต่งแบบอย่างน้อยคือต้องสี่สิบห้านาทีประมาณเนี้ยคือคือถ้ารวมหน้าผมแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะสำหรับการแต่งโนราซึ่งการแต่งชุดปกติก็ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เมาส์เมาส์ในกองหน่อยค่ะว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอยู่ด้วยกันสองคนอย่างเงี้ย
ก็ทุกคนเฮฮาค่ะ ใน
คือละครเครียดแล้วเราก็เลยเลือกที่จะทำอะไรที่ตรงข้าม
เรา ถูกต้องเราต้องแบบสร้างสีสันในกองให้ทุกคนไม่เครียด ก็จะมีอาหารมาแบ่งปันกันเสมอแล้วก็ ในกองก็คือจะแซวกันเยอะมาก
เวลาว่างเราก็นั่งเล่นกัน
น่านั่งเล่นเท่านั้น
หมดค่อยอ่านหน้าเซต อันนี้แซวนะคะไม่จริง อะไรนะคะ
โอ้โหตัวจี๊ด
พี่กัปตันค่ะ พี่กัปตันคุณธเนศ
คือวันนี้หนูเรียกพี่แต่ปกติหนูเรียกพ่อแต่ว่าออกเสือต้องเรียกพี่เท่านั้น
ลองเรียกพี่เพราะว่าวันนี้คือปิดกล้องไปแล้วไง
วันนี้ใส่ใส่ต่างหูเลิศๆวันนี้พ่อเขามาในลุคหล่อ เราก็ห้ามเรียกพ่อเด็ดขาด
แล้วเมาเมาพระเอกหน่อยเมา
พระเอกของเรา ก็ตัวจี๊ดรองลงมาจากพี่กัปตันค่ะ
ปากแซบปากแซบ
เขาเป็นพระเอกปากแซบ ชอบแซวทุกคนในกอง เพราะฉะนั้นเราก็จะปากแซบสู้เขา
ใช่เราก็จะไม่ยอมอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ฝากฝากติดตามฝากติดตามละครแล้วก็ฝากติดตามของทั้งสองคนครับ
อ่ะพิมพ์ปาก
ค่ะก็ฝากติดตามละครโนรานะคะ on air ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเร็วๆนี้นะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็ฝากติดตามพิมนะคะในบทบาทอิงออนด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามเพลงด้วยนะคะในละครเรื่องโนราค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ